ปรากฏการณ์ใหม่ที่ชวนเชิญให้ท่านทดลองใช้ผลิตภัณฑ์คนไทย ผ้าสิ้นไหมคนทอยตราหมีเล่นหวย ผ้าสิ้นไหมคนทอยตราหมีเล่นหวยทอด้วยไหมเส้นย่อยๆคัดเลือกจากเส้นไหมที่ปลิวสวอยมันสลวย ผ้าสิ้นไหมคนทอยตราหมีเล่นหวยสวมใส่แล้วรู้สึกนิ่มนุ่มหน่อยสบีหาย ไม่คัดจนคุกรวย สวมใส่ได้ทุกโอกาสเช่นในงานเบี้ยง งานฉลองทหารบี ผ้าสิ้นไหมคนทอยตราหมีเล่นหวยซักแล้วจะไม่หดจนจีเห็บ หรือไม่หลวมเป็นหายคุย ก่อนซื้อโปรดดูที่ริมผ้าทุกระยะหนึ่งหลา จะมีเครื่องหมายหมีเล่นหวยพิมพ์ติดอยู่ทุกผืนเป็นสำคัญ ห้างย่องยีเฟสและบริษัทยอยานเน็ตผู้แทนจำหน่าย